โอ้ย นอ โอ้ยมีละแม้แต่สู้เมียสอนหากบ่สู้ พุ่นกะสู้พี่กะสู้อยู่พินิจให้ผิดหวัง ดังกะดังทั้งขอผู้กินแม่นคุ้ยพุ่น เอาบุญหยังก็เลยแล้ว เอาบุญแล้วข่าวอาย แน่ โอ้ยคันบ่ได้ซอยเหล่าพอสิได้ดอกซอยลำเว้าพื้นความชอกช้ำแม่นพินิจสิทนเอา นอนนำเขาคนมีเงิน มีเงิน บ่เผชิญความกลุ้ม ร้อนรุ่มใจนิดจิตไม่ชื่น ความขมขื่นเป็นเพื่อนตามเสมอ แต่น้องขอร้องอย่าได้เจอ